กิจกรรมเหล่านี้นะคะวิถีวัฒนธรรมวันนี้คนไทยเรามารวมกันอยู่ที่ฟิวเจอร์วันนี้อบจจังหวัดปทุมธานีโดยท่านพันตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบอกว่าเด่นชัดเราต้องสืบสานวัฒนธรรมและส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้และก็การแสดงบนเวทีอันนี้คือกลองยาวจาก บานไม่รู้โรย วันนี้ถือว่าทุกฝ่าย
ก็ถือว่าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ทางฟิวเจอร์พาร์คนะครับทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสินค้าของปทุมธานี นะครับต่อไปถ้าคนรู้จักแล้วผมก็มีแนวโน้มอยู่แล้วที่จะสร้างเป็นศูนย์โอท็อปของปทุมธานีขึ้นมานะครับของอบจแล้วก็ให้พี่น้องเข้ามาซื้อของฝากได้ตอนนี้เราเราเห็นแล้ววันนี้เราเราไม่แพ้ใครไม่น้อยหน้าใคร
โอ้โหเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ใช่ไหมส่งเสริมให้ชาวบ้าน
ใช่ครับแสดงให้เห็นถึงว่า ความพร้อมของจังหวัดปทุมธานีด้วยแล้วก็สินค้านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับในชุมชนต่างๆมารวมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ที่อื่นเขาได้เห็นนะครับว่าศักยภาพของปทุมเป็นยังไงและช่วยส่งเสริมนะฮะรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดปทุมด้วยครับ
ก็โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีมากนะคะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะที่กำลังประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือในงานนี้เราได้ให้โอกาสคนพิการนะคะได้เข้ามามีบูธขายสินค้าด้วยอะค่ะใช่ค่ะ
โครงการนี้คือโครงการที่ดีนะครับของทางอบจปทุมธานีโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนะครับท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างครับ
ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนให้กับชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
พวกเราคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เย้ สาวมอญจาก ทุกอำเภอในจังหวัด
ปทุมธานี
สวยสวยแม่สวยลูกใสน่ารักทั้งคู่ค่ะ อำเภอเมืองลือเรื่องเรื่องขนมจีนทุกฝ่ายร่วมไม้ร่วมมือก็ทำให้จังหวัดปทุมธานีเดินไปได้ด้วยดีใส่ใจเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายด้วย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนจากลำลูกกาอร่อยเด็ดเขียดและข้าวแช่จังหวัดปทุมธานีอร่อยดีและสืบสานวัฒนธรรมที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะแค่สิบบาทจะชอบเรากินแล้วไม่เหนียวเพราะว่าเรากรอบและหวานทำแล้วมีความสุข กะหรี่พับดวงพรซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนี่คือชุมชนทำเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งสร้างรายได้ให้กับชุมชนในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ มาแล้วต้องอุดหนุนกัน มันมีครบทุกอย่างที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
คือในจังหวัดปทุมธานีเรานะครับก็มีนะครับวัดวาอารามต่างๆนะครับมากมายนะครับมีเกือบสองวัดร้อยวัดเลยทีเดียวนะครับเฉพาะริม ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งเนี่ยก็มีประมาณ สี่สิบ กว่าวัดนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เหมือนกับว่าก็เป็นไฮไลท์หรือจุดแลนด์มาร์คนะครับของชาวพุทธศาสนา ที่เราต้องเขาเรียกว่ามาจังหวัดไหนเนี่ยมันใกล้ จากกรุงเทพนิดเดียวนะครับ เราก็จะมาได้ไหว้พระ
หลวงปู่สวง ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็วัดนี้นะคะก็เป็นวัดของหลวงปู่สวงนะคะที่ที่มีหลวงปู่เทียนชัยนะคะ
จ้ะ
เป็นผู้ที่ดำเนินการสร้างต่อบูรณะต่อมาค่ะ
จ้ะ ค่ะได้ทราบข่าวว่าแค่ทรายกับมือเดียวใช่ไหม
หลวงปู่สวงนะครับท่าน เอ่อเป็นเทวดาเดินดินนะครับ เดิมเนี่ยท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดชัยพัฒนารามนะครับ
จ้ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับสำเร็จกสิณไฟนะครับ ท่านได้อะไรมาก็โยนเข้ากองไฟหมดนะครับ
โอ้ค่ะ
ท่านจะไปอยู่ตามไร่ตามนา ท่านจะใช้ว่าวจุฬาขึ้นเป็นสัญลักษณ์ท่านอยู่ตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็เราได้มีโอกาสนะครับ มากราบไหว้สักการะนะครับ นะรูปเหมือนนะครับหลวงปู่
ให้ประชาชนพี่น้องชาวพุทธนะคะ ได้มาร่วมกันสักการะค่ะ
พี่น้องชาวอีสานเราให้ความเคารพสักการะนะครับ
ค่ะ แล้วที่วัดนี้นะคะก็ยังมีเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ที่ตั้งประดิษฐานไว้นะคะ ให้พี่น้องประชาชนได้มาสักการะค่ะ
วัวอ่อนไม่ยอมกินหญ้าแก่อย่างยาย
แล้วก็มาไหว้พระนะครับ แล้วก็ร่วมบุญนะครับ ที่สังเกตได้นะครับเนี่ยครับจากปรางต่างๆนะครับ เป็นปรางที่สวยงาม แล้วก็จะมีการ ปิดทองลูกนิมิตตรงนี้ด้านนี้ครับ นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนแวะเวียนมานะ
วัดเทพสอนธรรมารามนะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ ริมคลองรังสิตประยุรศักดิ์
สาธุ